ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีรายงานการพบสัตว์ทะเลลึกที่ผิวน้ำเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2023 ชาวประมงคนหนึ่งจับปลาโอฟิชได้ถึง 50 ตัวในคราวเดียว ในปี 2024 มีการพบปลาโอฟิชที่แคลิฟอร์เนียถึง 3 ครั้ง และในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 ก็มีการพบปลาโอฟิชที่ยังมีชีวิตในเม็กซิโก ซึ่งนับเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง เพราะการพบปลาโอฟิชนั้นถือเป็นเรื่องยากตั้งแต่ปี 2001 ที่มีการถ่ายภาพเคลื่อนไหวของปลาโอฟิชที่มีชีวิตได้เป็นครั้งแรก ในญี่ปุ่นมีความเชื่อโบราณว่าการพบเห็นปลาโอฟิชเหนือน้ำเป็นสัญญาณบอกเหตุภัยพิบัติ โดยเฉพาะแผ่นดินไหว ในปี 2011 ญี่ปุ่นประสบกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ และก่อนหน้านั้นไม่นานมีการพบซากปลาโอฟิชประมาณ 20 ตัวบนชายฝั่งญี่ปุ่น ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ปลาโอฟิชเท่านั้น สัตว์ทะเลลึกหลายชนิดก็เริ่มโผล่ขึ้นมาที่ระดับผิวน้ำบ่อยขึ้น เช่นแมงกระพรุนยักษ์แฟนทอมที่มีหนวด